สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาเบิ่งสางหนังครับ หามคือเก่าแบบ ต้นเดียวใส่คนสามคนสี่คนแล้วครับพี่น้อง ในการตัดหนามนี่ครับ หนุ่มนัทก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศครับ ตัดหนามนี่ก็ระวังทั้งหนามครับ ระวังทั้งหนามระวังทั้งมีดครับผมโคตรหลายครับ เฮ็ดก็ลำบากอยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ งานก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีครับก็มีแต่ตัดน้ำนะครับส่วนมาก คนก็เลยได้ มาร่วมกันครับ ตามจริงก็แค่สองคนสามคนนี่ก็โอเคแล้วครับพี่น้องถือว่าหลายแล้วครับ แต่ว่านี่คืนตัดทั้งสี่คนครับ ก็จะออกมาลำบากแน่ครับผม นะครับ หนุ่มนัทก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศครับ ตัดน้ำ เนี่ยครับ มีดนี่ก็ต้องระวังกันครับ เดี๋ยวสิถูกกันครับผม งานงานช่วงนี้ก็บ่ค่อยหลายนะครับ นัดก็จะว่าเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับหนุ่มนัทก็จะพามาเบิ่งอีกครับ พามาเบิ่งอีกรถอีกครับว่า สางน้ำกันสางสี่คนนี่มันลำบากครับผมพี่น้อง รถขึ้นคว้างเนี่ยครับผม เนี่ยครับพี่น้อง นัดก็จะพามาเบิ่งอีกครับ รถอีกคันหนึ่งครับผม สางสี่คนก็จะ <laughs> วุ่นวายนะครับเครื่องรถนี่แทบไม่ดับเลยครับผม ดับก็แป๊บเดียวครับ ตัวหนึ่งใช้เวลาบ่โดนครับผม สตาร์ทรถไปอย่างทีละครับ ว่าคนหลาย คนหลายไก่เฮ็ดลำบากครับพี่น้อง มันย่านผูกกันครับ ผูกเครื่องมีด <laughs> ระวังเครื่องมีดระวังเครื่องหนามครับผม บรรยากาศ สี่คนครับ คันละสี่คน <laughs> นะครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ <laughs> ก็ระวังนะครับ พี่น้อง บรรยากาศ ขึ้นรถคนหลายครับ ครับ มีดว่าเขาก็ต้องพ้นไปน้ำนี่แหละครับผม <laughs> ครับพ้นไปน้ำสางไปน้ำครับ <laughs> เวลาก็ ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับพี่น้อง สางครับ
ถูข้างหลายถูซึบๆเที่ยสองเที่ยแม่คือขีดเอาแม่ ถูแบบนั้นมันบกเขาจ้ะ เออถูคือจะ
แต่ลำบากเนี่ยครับ สางสี่คน
ถูแบบนั้นมันบกเขาแล้ว
นะครับพี่น้องเฮ็ดงานอยู่นี่ครับ งาน ช่วงนี้ เหลือแต่สางน้ำเนี่ยครับผม
ย่านย่านโลกโลกมาเด้ ว่าให้ยาว่าให้
เนี่ยครับ อันตรายอยู่ครับ นี่กับคนละดวงครับ การตัด นี่ก็ อันตรายอยู่ครับ อันตรายนี่ก็ ระวังครับ กรีดข้างในครับผม
น้ำตาเลย ว่าบอกเด้อ เดี๋ยวไป
ใช่น้ำ เนี่ยครับ
มีดต้องคม
นั่นปะ
บ่คมบ่ได้ มีด
เนี่ยเนี่ยครับ
มีดบ่คมเลยบ่เขา
อ๋อครับต้องคนให้คมครับผม
เนี่ยคนบ่เขา น้องมีดโกน
นะครับบรรยากาศสางสี่คนครับผม จะวุ่นวุ่นวายแน่ครับ
ออกนะ
เนี่ยก็ control ครับผม ปุ่มควบคุมครับนี่ก็เลย เนี่ยครับคนมันผู้ขับครับ อันนี้ก็เร่งครับ อันนี้ตัวเปิดปิดกระเช้าครับพี่น้อง เนี่ยครับกระเช้าเปิดปิดครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ เปิดเปิดปิดกระเช้าครับผม นะครับ เพิ่งวิธีเพิ่งครับครับ เนี่ยครับเร่งเลี้ยวล้อครับ นะครับเดินหน้าถอยหลัง การครับครับ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ นะครับผม เห็นแล้วครับ นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้หนุ่มนัทก็จะพามาเบิง สางน้ำครับผม ใช้คนสี่คนครับ สางก็จะเป็นลำบากนะครับพี่น้อง ว่าช่วงนี้งานเมื่อไรครับ ก็ต้องมาร่วมกันเฮ็ดนี่แหละครับ แต่ถึงระว่างทั้งน้ำระว่างทั้งมีดครับผม คลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับหนุ่มนัทพามาเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดงานสางน้ำครับคนหลายๆกับวุ่นวายนะครับพี่น้องก็ ทั้งเฝ้าครับผม <laughs> รถกับไว้ดับเครื่องครับ คลิปนี้ก็ ขอลาสำเนียครับสวัสดีครับสวัสดีครับ